อืม อร่อย สิบบาทแซ่บ อืม แซ่บ สวัสดีจ้าวันนี้หนูนาจะพามากิน แกงหน่อซุปเขาเรียกอะไร ยี่สิบบาท ซุปหน่อไม้ แล้วก็ไก่ทอด อยากโซ่ดอกว่า กินแบบคลาสสิกง่ายๆเลยนะเพื่อนๆโอ้โห ตอนแรกว่าจะไม่ถ่ายคลิปเอาแบบง่ายๆแล้วกันเนาะ อืม ใครเคยกินมั่ง คิดซะว่าอยู่เถียงนา โอเค
เขาถามกาแฟชีสมีเปล่าบอกมี
มีแต่วันหลังแล้วแหละเพราะว่ามันต้องคูณไม่ได้ แต่กระปุกละยี่สิบห้าบาทเอาไปเติมได้นะ วันหลัง เนาะ ใครอยากกินชีสแฟนตัวเองเหรอ <laughs> มาแนวไหนเนาะบัดนี้ กินข้าวเด้อ
กินไปแล้วพี่
วันนี้ทำงาน
มันหยุดแล้วนะ
โอเค หยิบได้เลย
มันจะไปล่านกอีกอะ
จ้า อร่อย สั้นๆง่ายๆไปเลย ไก่ดำ <laughs> ไม่เอาเดี๋ยวมะเร็ง มาเร็งไม่กลัวกลัวแต่มายิง หนูนาไม่ค่อยมีเวลาถ่ายคลิป ไปขายของที่ตลาด ก็จะทักทายเพื่อนๆสั้นๆง่ายๆเด้อ กินแบบ สไตล์หนูนา ซุปหน่อไม้ยี่สิบบาทแซ่บ อืม แม่สวัสดีจ้า กินข้าวเด้อ ซุปหน่อไม้
ฮะ
ซื้อยี่สิบบาทพุ่มพวง
อ๋อ
ก็ไก่ทอด กินข้าวแล้วเนี่ย
กินแล้ว กินดักแด้เป็นไหม
เป็น ทอดเหรอ
ไม่ได้ทอดยำกินให้อย่างนี้ไง
ยำเหรอหนูไม่เคยกินยำแต่ก็ต้องลองหนูเป็นคนชอบลองของแปลกแม่ เอาดิโซยำได้กินได้เลยใช่ไหมเนี่ย
กินได้เลย
อืมขอบคุณค่ะ อืมเพื่อนเพื่อน ยำดักแด้ ไว้คลิปหน้า อืม แซ่บ หนูนาลาก่อนเด้อจ้าสั้นๆง่ายๆเด้อจ้า สวัสดีจ้า